เฮ้ยเตือนอะไรเราขึ้นมา เตือนอะไรเราขึ้นมา
ใหม่เป๊ปซี่เคลียร์
คือเศร้าแทนโนอ่ะ เฮ้ยเราไม่เศร้าแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยากดูหุ่นนะไม่ได้ เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจน อยากไปดูสิว อยากไปดูสิวที่พี่นนท์ เตือนแล้วนะอย่าไปน่ารักกับใคร เออเมื่อกี้มันเตือนอะไรขึ้นมาเราแค่เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆมันมีอะไรแบบ ไม่ได้หรอ ใช่ไหมเมื่อกี้มันเตือนอะไรขึ้นมาไม่รู้นะ มือไปโดนอะไรมานี่หรอ หนูไปโดนอะไรอะ ที่ เตาทอดไก่อะล้างแล้วก็มันบาดมือ โอ้ยพี่เพชรขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ แม่ฮ่องสอนน้องอยู่หมู่บ้าน ไหน เอ่อ บ้านบางคามรู้จักไหมบ้านบางคาม ไปทาง จะโบแม่ละนาปามะพะเออ จะโบ <laughs> แม่ละนา เออไปเส้นนั้นแหละ สวยว่ะ โดนแฟนกัดมือดีบาย พี่อยากเห็น พี่อยากเห็นจริงเหรอว่าหนูไป เนี่ยดูดิ แผลใหญ่อยู่นะ โดนบาดเลือดออกเยอะเลย เฮ้ยพูดได้หรือเปล่า สาวที่ไหนมิส แม่ฮ่องสอนค่ะแม่ฮ่องสอนไม่ใช่สาวแล้วเฒ่าแล้ว ไม่ง่วงหรอกครับ วันนี้ไม่จัดโซจูราจ้าแป๊บหนึ่ง <laughs> พี่เพชรขอบคุณนะคะ ยังไม่ง่วงเลย อุ้ยสาวเหนือว่ะ เดี๋ยวค่อยนอน เดี๋ยวค่อยนอน จะนอนสักประมาณเที่ยงคืน พูดภาษาไทยใหญ่ได้ไหมคะ ลัดไลค่ะ ลัดไล ไม่สูงค่ะ ไม่สูงเหมือนกันค่ะ น่าจะจริงอยู่มั้ง <laughs> น้องเขาเป็นคนไต ใช่ เขาเป็นคนใต้ค่ะ เป็นคนใต้เลย วันนี้เป๊กยังเลย เดี๋ยวจะเป๊กอยู่ เดี๋ยวเป๊ก เดี๋ยวเป๊ก น้องสาวอยู่แถวไหน อ๋อ แถวเซ็นทรัลเฟสเลยค่ะพี่ ลีฮากว่ายินจมค่ะ แม่นก่อ ลิกใต้อ่านว่าลีฮากแม่นก่อ บ่อ่านลิกใต้นะ แต่ก็
เซลใหญ่แห่งปี
กับสวัสดีพี่น้องปองไป <laughs> ชื่ออะไร ชื่อป้านวลค่ะ ชื่อป้านวล
วันที่ 12 ทุ่มถึง 13 พฤศจิกายน
คนใจส้มนะคะ
เซลใหญ่แห่งปี ไปช็อป
พี่เมาแล้วครับ เอ้ย เมาแล้วก็ยกได้ เดี๋ยวหนูไปเอามา
ขจัดคราบ
โฆษณาเยอะมาก
หอม ลองเลย
เอ้ย เดี๋ยวยกต่อสิ สู้เขาด้วยจ้าวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเอามา เดี๋ยวเราไปเอามา รอเราแป๊บหนึ่งนะ
วันที่เธอคิดถึงกัน เจอกันได้นะถ้าเธอต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกเวลาที่อยากเจอ ต้องบอกใครๆที่ถามว่าเราเป็นเพื่อน
น้องสาวอยู่เลย ทำไม อ๋อ มีหลานเรียกป้าเยอะ ก็เลยเป็นป้าแล้ว สิวสาวขึ้น ทำไงจะได้รู้จักป้านวล เฮ้ย มาคุยกัน ถ้าสมมติว่าไลฟ์วันไหนก็มาคุย ไม่งั้นก็อินบ็อกซ์มานี่ก็ได้ อยากเป็นลุงจัง ใช่คนเดียวกันกับพี่ศรีนวลเชียงใหม่ไหมครับ ที่เป็น ส.เก่า ไม่ใช่ คนละคนกันแล้ว เรายังไม่เคยรู้จักเลยนะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ อยู่เชียงใหม่ เฮ้ย เราชอบเพลงนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังนะ เราชอบมากเพลงเนี้ย ยิ้มหน่อย เราหยอกพี่นวลเล่นนะ